วันนี้มาเจอพี่น้องครีเอเตอร์ด้วยกันนะครับ <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เป็นกำลังใจให้กัน
ครับ
อากาศดีมากเลย
<laughs> สดชื่นมากเลยครับ เช้านี้ครับ วันนี้บรรยากาศดีมากครับ เช้าๆ ครับ บนสะพานลอยข้ามทางรถไฟครับ ห้วยทับทันครับ ทางที่จะไปบ้านสำโรงปราสาท บ้านปราสาทครับ รถไฟกำลังจะมานะครับ รถไฟ เช้านี้รถไฟกำลังจะมาจอดอยู่ที่สถานีห้วยทับทันครับ จะมุ่งหน้าไปทางอุทุมพร อุบลครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ ตอนนี้รถกำลังออกจากสถานีห้วยทับทันครับ กำลังสิมุ่งหน้าไปทางอุทุมพรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเป็นรถเที่ยวไหนครับ เพราะว่าบ่ทันได้เห็น มาแล้ว ใกล้เข้ามาแล้วพี่น้อง เที่ยวนี้มีสองตู้ รถด่วนครับ รถด่วนครับ มุ่งหน้าสู่อุทุมพร ต่อไปก็เป็นอุบลครับ ข้าวก็กำลังเขียวงามครับ ออกรวงแล้วครับ ผู้ใดข้าวเบาก็ประมาณปลายเดือนตุลานี่ก็ได้เกี่ยวแล้วครับ ข้าวหนักก็ประมาณกลางๆ เดือนพฤศจิกาครับพี่น้อง ข้าวงามครับปีนี้แน่นตึ๊บเลยครับ ผลผลิตดีของชาวนาปีนี้ครับ โอเคครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ